สวัสดีค่ะกลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับจอร์จค่ะ Jossy Berry นะคะแล้วก็สำหรับคลิปวันนี้นะทุกคนเรากลับมากันอีกครั้งหนึ่งกับการเห่อเสื้อผ้า TRY-ON HAUL จาก SHEIN นั่นเองนะคะก็ห่างหายกันไปสักพักหนึ่งแล้วเนาะที่ไม่ได้มาเห่อเสื้อผ้าจาก SHEIN นะคะวันนี้พี่จอยก็จะมาเห่อเสื้อผ้าพร้อมกับลองใส่ให้กับเพื่อนๆได้ดูกันเลยนะคะแล้วก็จะบอกว่าช่วงนี้เนี่ยเขากำลังจะมีเทศกาล 11.11 นั่นเองนะคะเขาจะจัดตั้งแต่วันที่ 9 ถึง 12 พฤศจิกายนนี้นั่นเองนะคะก็ในเว็บไซต์เนี่ยเขาจะมีส่วนลดเยอะแยะมากมายเลยนะคะแล้วก็ที่สำคัญวันนี้พี่จอยมีโค้ดส่วนลดของพี่จอยนะคะมาฝากเพื่อนๆด้วยถ้าเกิดว่าใครกรอกโค้ดส่วนลดตรงนี้เดี๋ยวพี่จอยขึ้นไว้ให้นะคะนี่คือโค้ดส่วนลดของเราก็จะได้รับไปเลยนะคะลด 15% แบบไม่มีขั้นต่ำเลยค่ะแล้วก็ที่สำคัญคือใช้ได้กับทุกไซส์นะคะไม่ว่าคุณจะอยู่SHEIN ประเทศไทยหรือว่าเป็น SHEIN ของต่างประเทศก็สามารถใช้ได้เหมือนกันก็ถ้าเกิดว่าใครที่สั่งซื้อจากต่างประเทศนะคะก็สามารถใช้โค้ดของพี่จอยได้เช่นกันนะจ๊ะโค้ดนี้นะคะก็สามารถใช้ไปได้ถึงวันที่ 6 ธันวาเลยนะคะก็ใช้กันได้แบบยาวๆเลยนะคะแล้วก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สั่งขั้นต่ำ799 บาทนะคะก็จะได้รับส่งฟรีเลยนะคะแบบมาตรฐานนั่นเองนะคะโอเคก็ตอนนี้ถ้าเกิดว่าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาดูเสื้อผ้ากันเลยดีกว่าว่ามีอะไรบ้างเดี๋ยวตอนนี้ขออนุญาตถอยนะคะก็เริ่มจากชุดแรกนะคะจริงๆชุดแรกเนี่ยมันจะเป็นเสื้อนะคะตัวนี้จะเป็นเหมือน bodysuit นะคะก็คือยาวลงไปก็ข้างล่างก็จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นแบบนี้แล้วก็มีกระดุมแตบๆนะคะแต่ว่าตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่าถ้าเกิดว่าใครจะไปซื้อตามนะคะมันจะไซส์มีความเล็กนิดนึงเพราะฉะนั้นพี่จอยแนะนำว่าให้เพิ่มไซส์ขึ้นมาอีกสักประมาณไซส์หนึ่งอย่างพี่จอยเนี่ยอันนี้สั่งมาเป็น S คิดว่าถ้าเกิดว่าเปลี่ยนได้เนี่ยคงจะสั่งเป็น M นะคะเพราะว่าตอนนี้คือถ้าเกิดว่าเราแบบแตบๆตรงเนี้ยมันจะมีความแบบรั้งนิดนึงนะคะก็อาจจะต้องเพิ่มไซส์ขึ้นไปอีกนิดนึงนะคะแล้วก็อีกหนึ่งชิ้นอันนี้จะเป็นกระโปรงหนังนะคะเดี๋ยวถอยหน่อยก็จะมีความเป็นกระโปรงแบบนี้นะคะแล้วก็เป็นปั๊มลาย crop จริงๆปั๊มลายทั้งเสื้อนะคะข้างบนแล้วก็ข้างล่างเลยนะคะแต่ว่าสีเนี่ยมันอาจจะแตกต่างกันนิดนึงเนาะแต่ว่าก็เป็นโทนสีดำเหมือนกันนะจ๊ะสวยงามมากชุดนี้คือใส่ออกมาแล้วเนี่ยมีความแบบสวยหรูนะคะแล้วก็ดูแบบเซ็กซี่นิดๆนั่นเองนะจ๊ะ ชุดต่อไปนะคะทุกคนก็จะมาเป็นเสื้อนะคะจริงๆตัวนี้เนี่ยมันไม่ได้เป็นเสื้อแต่ว่าเดี๋ยวพี่จอยขยับให้ดูใกล้ๆก่อนมันจะเป็นชุดบิกินี่นั่นเองนะคะซึ่งท่อนล่างของเขาเนี่ยอยู่ตรงนี้เดี๋ยวพี่จอยจะลองใส่ให้ดูด้วยนะคะแต่ว่าอันนี้เนี่ยพี่จอยเอามา match กับกางเกงหนังซึ่งกางเกงตัวนี้จะบอกว่าสวยมากทุกคนคือจะเป็นทรงที่แบบว่ามีความหลวมๆนิดนึงนะคะแล้วก็ข้างหลังก็จะมาเป็นอะไรประมาณนี้นะคะเข็มขัดอันนี้ก็คือมาเป็นเซตเดียวกันเลยนะคะก็จะให้เข็มขัดใหญ่ๆแบบนี้มาด้วยก็คือมีความเก๋มากๆเดี๋ยวพี่จอยถอยให้ดูนะคะก็จะเป็นอะไรประมาณนี้เลยซึ่งพี่จอยเอามา match กันเองนะคะแล้วก็ ตัวนี้จะเป็นเสื้อ Cardigan ที่พี่จอยซื้อจาก SHEIN แต่ว่าอันนี้คือสั่งจากครั้งที่แล้วแล้วนะคะ ก็จะเป็นโทนแบบขาวครีมอะไรประมาณนี้นะคะ นี่คือเป็นการ match ให้กับเพื่อนๆได้ดูกันนะคะว่าถ้าเกิดว่าเราจะ mix and match เนี่ยเราจะสามารถแต่งแบบไหนได้บ้างนะคะ ก็จะเป็นอะไรประมาณนี้สวยปะนี่นะคะ ก็คือจะได้ลุคแบบว่าหนาวๆนิดนึง แล้วก็มีความยั่วเบาๆอะไรประมาณนี้นะคะ
Simultaneously on two separate systems, the sounds are blended together to achieve a new dimension in sound impossible to obtain in a monaural recording.
มาจ้ะและนี่นะคะก็คือบิกินี่ที่ใส่เป็นทั้งเซตเลยค่ะก็ตัวนี้จะเป็นเอวสูงนะคะแต่ว่าพี่จอยเนี่ยมีความรู้สึกว่าตรงเนี้ยมันแอบมีความหลวมนิดนึงคือจะไม่ค่อยกระชับเท่าไหร่นะคะแต่ว่าอันนี้เนี่ยพี่จอยเอามาใส่ match กับถุงน่องของกุชชี่เดี๋ยวจะถอยให้ดูไกลๆนะคะว่าใส่ออกมาแล้วเป็นยังไงก็คือมีความแบบถ้าใส่บิกินี่ธรรมดาเนี่ยมันก็จะดูแบบเฮ้ยธรรมดาไปอะไรอย่างงี้ใช่ปะอันนี้เราก็ลองเอามา match กับถุงน่องดูอะไรประมาณนี้นะคะก็ได้อีกหนึ่งลุคที่มีความเก๋นะจ๊ะ เรามาต่อกันที่เซตนี้เลยนะคะทุกคนอันนี้ก็จะเป็นแบบว่ามาเป็นเซตแบบนี้เลยนะคะแล้วก็ผ้าของเขาเนี่ยจะเป็นผ้าที่แบบว่ามีความเป็นขนๆนะคะไม่แน่ใจว่ากล้องโฟกัสหรือเปล่าก็จะเป็นขนๆแบบนี้แล้วก็อันนี้กระดุมเนี่ยแล้วแต่เราเลยนะคะว่าเราจะเลือกติดมากน้อยแค่ไหนแต่ว่าอย่างพี่จอยเนี่ยคืออยากให้มีความยั่วนะคะเราก็ติดแค่1เม็ดก็พอนะคะแล้วก็กางเกงเนี่ยตรงนี้จะเป็นขาสั้นแบบนี้เลยนะคะอันนี้พี่จอยจะ match กับทาดาบูทยาวแบบนี้นะคะสีขาวก็จะได้ลุคที่แบบว่ามีความ winter winter นิดนึงนะคะแล้วก็ถือกับกระเป๋า Jacquemus นะคะ มากันอีกหนึ่งชุดนะคะทุกคนอันนี้จะเป็นเดรสไหมพรมสีน้ำตาลแบบนี้ค่ะซึ่งจะบอกว่ามีความบางแล้วก็อาจจะเหมาะกับการที่ใส่ที่เมืองไทยได้นะคะเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะบางเดี๋ยวพี่จอยจะให้ดูใกล้ๆนะคะคือถ้าดูในรูปเนี่ยมันอาจจะดูเหมือนหนานะคะเพราะว่าคอของเขาเนี่ยค่อนข้างเต่านะคะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยพี่จอยคิดว่าชุดนี้เราสามารถที่จะใส่เดินห้างได้อะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็ความยาวก็ประมาณนี้ข้างๆก็จะมีแหกขึ้นมาแบบนี้นะคะแหวกแบบเซ็กซี่นิดนึงซึ่งพี่จอยคิดว่าชุดนี้เนี่ยพี่จอยจะเอามาใส่กับเข็มขัดกุชชี่แบบนี้นะคะเดี๋ยวลองใส่กันดูเลยนี่เลยค่ะพอใส่ออกมาแล้วก็จะเป็นอะไรประมาณนี้นะคะเพราะว่าชุดนี้เนี่ยมันจะไม่ค่อยเข้ารูปพี่จอยเท่าไหร่แต่ว่าพอเราใส่กับเข็มขัดแล้วเนี่ยมันก็ทำให้ชุดแบบมีความรัดรูปขึ้นมานะจ๊ะ
You see, stereophonic sound for the home is recorded on two separate tracks, each one giving special emphasis to certain sections of the orchestra, as heard from those positions. Now, when played back simultaneously
มากันที่อีกชุดหนึ่งนะคะ อันนี้ก็จะเป็นชุดเดรสนะคะ แต่ว่า detail ของเขาเนี่ยคือจะเป็นผ้าแบบเหมือนเสื้อเชิ้ตเลยนะคะทุกคน คือมีความเก๋มาก ข้างบนเนี่ยมันจะมีความแบบหลวมๆนิดนึงนะคะ สังเกตดูแขนเสื้อก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วก็ข้างล่างเนี่ยจะเป็นแบบกระโปรงนะคะ แล้วตรงนี้บริเวณเอวเนี่ยเขาจะมีการเย็บเพื่อให้แบบว่าเข้าเอวนะคะ แล้วก็ข้างหลังถ้าเกิดว่าเพื่อนๆดูดีๆเนี่ยจะเห็นว่าแบบเขามียางยืดด้วยนะคะ สวยงามมาก คือชุดนี้เป็นชุดที่แบบถูกใจพี่จอยมากๆเลยนะคะ แล้วก็เหมือนเดิมเลย ชุดนี้พี่จอยจะเอามา match กับรองเท้าบูทนั่นเองนะคะ เนื่องจากว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงปลายปีนะคะ เราก็ต้องแบบว่าแต่งให้มันดูหนาวๆนิดนึง แต่ว่าความจริงแล้วคือมันไม่ได้หนาวเลย เพราะว่าเสื้อตัวเนี้ยก็จะค่อนข้างมีความบางแล้วก็ใส่ง่ายนะคะ มากันที่อีกหนึ่งเซตนะคะ ทุกคนอันนี้ก็จะเป็นเซตผ้าแบบเป็นเสื้อ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นกระโปรง แล้วก็มีความแหกแบบนี้นะคะ เดี๋ยวพี่จอยให้เพื่อนๆดูเนื้อผ้ากันก่อน คือจะบอกว่าเนื้อผ้าเนี่ยค่อนข้างมีความบางนะคะ แต่ว่าข้อดีก็คือพอเนื้อผ้าบางแบบนี้แล้วเนี่ย มันจะมีความพริ้ว แล้วก็เวลาใส่ออกมาแล้วเนี่ยไม่ดูอ้วนด้วยนะคะ นี่ก็เหมาะกับการไปทะเลไปบีชอะไรประมาณนี้เนาะ เพราะว่าพี่จอยก็ชอบไปเที่ยวทะเลบ่อยเหมือนกัน คิดว่าเซตนี้ยังไงก็น่าจะได้ใส่แน่นอนนะคะ แต่ว่าเซตนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราใส่แบบนี้มันก็จะดูธรรมดาเกินไป เพราะว่าจริงๆพี่จอยเห็นร้านใน Instagram เนี่ยเขาขายแนวๆนี้ค่อนข้างเยอะนะคะ พี่จอยก็เลยสั่งบิกินี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นของ SHEIN เหมือนกันเลยนะจ๊ะ เพื่อที่ว่าจะเอามา mix and match เดี๋ยวเอาเนื้อผ้าให้กับเพื่อนๆได้ดูกันนะคะ คือสีของเขาเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นโทนเดียวกันเป๊ะๆ แต่ว่าจะเป็นขาวเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็จะมีความแบบขาวกว่านะคะ เดี๋ยวเอาเป็นว่าพี่จอยจะลองเปลี่ยนให้กับเพื่อนๆได้ดูกันนะคะ ชาดา นี่เลยค่ะทุกคนหลังจากที่เปลี่ยนเป็นข้างบนมาแล้วนะคะ ก็จะได้ลุคที่แบบว่าเซ็กซี่ยั่วๆแบบนี้เลยนะจ๊ะ ก็มีความแบบว่าชิคๆแล้วก็แน่นอนว่าเก๋แล้วก็ไม่ซ้ำใครแน่นอนนะจ๊ะ ชุดต่อไปนะคะทุกคนก็จะไม่ได้มีการ mix and match แล้วนะคะอันนี้ก็จะเป็นชุดผ้าซาติน เดี๋ยวจะให้ดูเนื้อผ้ากันใกล้ๆนะคะ เนื้อผ้าเนี่ยจะเป็นแบบว่ามีความบางมากๆเลย แต่ว่าข้อดีคือด้วยความบางของเขาเนี่ยจะทำให้ชุดที่ใส่ออกมาแล้วเนี่ยดูไม่อ้วนนะคะ แล้วก็มีความพริ้วด้วยนะคะ ตรงนี้ก็จะมีความแบบว่าแหกขึ้นมาแบบนี้นิดนึงนะคะ ก็ให้ดูยั่วๆน่ารักนะคะ ชุดนี้ก็น่ารักมากเป็นชุดที่พี่จอยใส่ออกมาแล้วก็คือพอดีตัวเลยนะคะ ไซส์ที่เลือกมาก็จะเป็นไซส์ S นั่นเองนะจ๊ะ ทุกคนชุดนี้จะบอกว่าพี่จอยชอบมากคือแบบ I love มาก คือเขาจะมาเป็นลายแบบมีลวดลายนะคะ แต่ว่าจะไม่ได้เป็นลายดอกหรือลายอะไรนะคะ feel คล้ายๆแบบเหมือนผ้ามัดย้อมอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วคือสวยมาก เป็นชุดที่คิดว่าสามารถที่จะใส่ไปทะเลก็ได้ หรือว่าจะใส่ไปปาร์ตี้กลางคืน glam ๆก็สามารถใส่ได้เหมือนกันนะคะ คือแบบถูกใจพี่จอยมาก แล้วเนื้อผ้าของเขาเนี่ยจะค่อนข้างมีความบางนะคะ แต่ว่าใส่ออกมาแล้วเนี่ยคือพอดีมากๆ แล้วก็เน้นสัดส่วนให้ดูสวยงามมากๆเลยค่ะ ชุดสุดท้ายแล้วนะคะ ทุกคนอันนี้ก็จะเป็นเดรสสีส้มนะคะ คือจะบอกว่ามีความ summer แล้วก็มีความยั่วมากๆเลย เนื้อผ้าของเขาเนี่ยจริงๆจะบอกว่าเขารองมา2ชั้นนะคะ ทุกคนคือจะไม่ได้มีความบางมาก แต่ว่าก็จะไม่ได้หนามากนะคะ แล้วก็ข้างหลังเนี่ยคือจะโชว์หลังไปเลย คือมีความแบบเซ็กซี่มากๆเลยนะคะ อันนี้ก็สามารถใส่เที่ยวแบบ summer เที่ยวทะเลได้หรือว่าจะใส่ไปแบบว่า rooftop กลางคืนอะไรอย่างนี้ก็ได้เช่นกันนะคะ คือจะบอกว่าตอนนี้แสบตามาก เพราะมันเป็นสีส้มที่แบบมีความแบบสะท้อนแสงนิดนึงนะคะ แต่ว่าพี่จอยคือแบบรู้สึกว่าชอบมากเลยนะ มันมีความแบบยั่วๆนะคะ แล้วก็มีความน่ารักสดใสในตัวด้วยนะจ๊ะ ก็ถูกใจมาก โอเคค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับเสื้อผ้าที่พี่จอยมาเห่อจาก SHEIN ในครั้งนี้นะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะคะ ส่วนตัวแล้วพี่จอยรู้สึกว่าชอบเกือบจะทุกชุดเลย คือมีความรู้สึกว่าแบบครั้งนี้เนี่ยถือว่าประสบความสำเร็จมากในการช้อปปิ้งออนไลน์นะคะ ก็ถ้าเพื่อนๆสนใจก็อย่าลืมตามไปช็อปแล้วก็ใช้ส่วนลดของพี่จอยด้วยนะคะสำหรับเสื้อผ้าทุกชิ้นที่พี่จอยใส่ให้ดูในครั้งนี้นะคะ เดี๋ยวจะใส่ลิงก์ไว้ให้ตรงช่องคำบรรยายนะคะ เพื่อว่าใครที่อยากจะสั่งชุดเดียวกับพี่จอยจะได้กดเข้าไปสั่งซื้อกันได้เลยนะจ๊ะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจกันด้วย แล้วก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันเลยนะจ๊ะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเอาไว้เรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้ะบ๊ายบาย